พี่คะพี่คะข้างหลังเหมือนโรคจิตเลยอะเขาตามหนูมานานแล้วอะ
ใช่เหรอ น้องเข้าไปหลบในรถก่อนไป
ขอบคุณค่ะ
พี่ครับ เมื่อกี้เห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงเดินผ่านไปไหมครับ
เห็นครับเห็นครับ วิ่งไปทางนู้นแล้วครับพี่
โอเคครับ ขอบคุณครับ
พี่คะพี่คะงั้นหนูไปก่อนนะ เห็นในโรคจิตเขาเดินไปไกลแล้วอะ
อันตรายมากเลยนะ จะให้พี่ไปส่งไหมอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูกลับเองค่ะ
อ๋อครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
โอ้โห แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวกับเงินแค่เนี้ย
หยุดครับน้อง เอาเงินกับโทรศัพท์คืนเขาไป ผมเห็นหมดแล้ว พวกคุณอ่ะเป็นทีมเดียวกัน
เห็นแล้วไง อยากตายหรือไงพี่ คนของหนูอะอยู่แถวนี้หมดเลยนะ
โอเค ไม่คืนได้ไหม กูแจ้งตังหลบแล้วนะ
โอเค กูฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้โหตายมาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เอาโทรศัพท์กับเงินไปไว้ไหนวะ